สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุโคนสุหมองสุบอนบางนึงคลิปบางนึงมันตัดไปไหมพี่น้องกล่องมันฮอน อะ มาบาทนี้แล้วกะสิ จะก้อนเห็นเห็ดบ่
เห็นหาเบิงหา
หาเบิ่งคุณว่าพี่น้อง
นี่จุ่มหนึ่งคุณยาย คุณยายจ๋านี่อันหนึ่งค่ะ
หุ่นยายก้อนเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง ไปจุ่มหนึ่งอยู่วันไหน เฮียอีหยังขึ้นนั่น
เห็ด
เฮ็ดหยัง
นี่เห็ดเห็ดดินจ้า
เห็นบ่พี่น้องไอ้อาเสียมเคลียร์ให้พี่น้องเบิ่งแน่
นี่
อืมอืม อืมเขามาเก็บเลย
นี่ นี่นี่พี่น้องนี่
อืมอืม
อืม
โอ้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  โอ้ตัวนี้งามแห้ง
โซเสือไปท่าอีสันเนี่ยเลย
โอ้ก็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  ยายสอนกับเมื่อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหา
อืมพี่น้อง โอ้ ดอกงามจนมาตัวละเฮ้ย อืมเห็นบ่พี่น้องเห็ดขมด้วยจ้ะเห็ดขม เขาเอิ่นว่าเห็ดยูคานะพี่น้อง นี่พี่น้อง มันจะออกขาวๆสิยายสอนกับว่าแต่ว่าแมนเห็ด ยางผ่านไปเลยนะ มาเก็บเด้อ ผุนเพิ่งได้อีกแล้วพี่น้อง กับสอนมาได้ลงเมืองมันนั่นนั่น
มามามา
เห็ดชุดนี้มันมันถือฝนบอกมันคือออกสีขาวๆ
โอ้ยยายเอ้ย เหยียบเอาเบิดล่ะ
นั่น ขนาดตาดีจนว่ากันยักจะเหยียบอยู่เนาะ
มันดอกเป็นไงดอก เออ
เออน่ะ
น้อง
เออ
ตาคอยเก็บอันนี้ได้
<laughs> ได้จังบุญอยู่ตัวละพี่น้องคลิปนี้
อืมเคยว่าไปเอาพญาเต่าขึ้นคนมาเห็นเน็ตพ่อดอกตาข่อยลาย
อืม
พญาเต่าเอ้ยเห็นอีกในเด้อว่าเลยขึ้นมาเห็นนี่
เก็บใส่หมวกเลยนั่น
ฮะ
เออน่ะพุ่นก็ตาอยู่ต่างประเทศพุ่น เห็นบ่พี่น้องมันดอกขาวๆพี่น้อง เออ แกงยำกึดกึดขึ้นใต้ไก่ได้พี่น้อง เคี่ยวอีก เบิ่งเสียงเสียงหอบเสียงเศร้า เสียงเมื่อยพี่น้องยาแก้ไขมานำ มันเลยเป็นสีสันๆซึนๆ
ก็คิดคือกันนี่เขาก็ออกไปน้ำปลาน้ำปลาวันนี้วันนี้นี่ออกเบิด คุณยายสอน อืมออกวันนี้เลยแต่คุณป้าขอยสงสัยมาบ่ได้มาหา
บ่ได้มา
ฮะ
บ่ได้มามาแต่หนองหานยังวะ
เอ๊ะคือว่าไปบุงคณา
บ่
ว่าไม่น้ำบ่ว่าไม่น้ำก็ คุยมาอ้อยๆมันก่อนเนาะแม่นบ่ล่ะ
อืม
จ้า ยังไง
เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
อู้ก็เห็นอยู่ในบันไดใช้บันไดเราหันสิลงแล้วตินี่พี่น้องข่อยก็ได้
บ่หูนำเด้อ
เห็นไว้อยู่แต่ข่อยสิลงติ คุณยายว่าบ่ให้เก็บแต่ได้เก็บก็ลงแล้วนี่
บ่หลงดอกมันสิเคลียร์ปัดว่าไกลเคลียร์ไว้อยู่นั่นล่ะ
บันไดเนาะนี่เนาะ
พูนบ่ห่มไผ่พูน
บ่นี่บ่นี่นี่ละแต่ว่าเห็นแล้วก็เลยเลยเลยลงไปพุ่น
พออีกบ่ ไปเก็บปนานไปนั่น <laughs> ค่ะยกมาเบิ่งเป็นพวงเป็นสมองมาเลย นี่พี่น้อง เห็นไหมคะได้พอแกล้งเด้อค่ะ นี่จ้านี่จ้าใส่หัวหมวกตัวปุ่นก็ใส่ขี้เล็กเลือกกระตาลไปเอาตัวนั้นก่อนนั่น
โอ้ย เห็นบ่
อืมเก็บเอา เขายังนั่งได้เลยพี่น้องยายสอนนั่งบ่ได้ได ขามันอันนี้หัวเข่ามันบ่ดี ต้องไปซื้อหัวเข่าเทียมมาใส่ล่ะเลย มีบ่หัวเข่าเทียม <laughs> เอามาวางไว้ก็ลืมเด้อล่ะ ยายสอนก้มลงบ่ได้เลย
โอ้ยผมเอาเหงาไผ่ก่อน
เอองามบ่
อ่า
เอาดุดเข้าไปเอาดุดเข้าไปเอา
โอ้ยมีน้องใหม่พอว่าเสียมาแน่
โอ้ปัดวางสั่นละเนาะบัดนี้
ลมที่ใส่ดอน
อยู่นี่แหละ
ปวกพี่น้องค่ะ
โอ้ย
อ้าวนี่ดอกหน่อยอืม มาเลี้ยวมาเลยไรนี่กัน
อืมแกงกันแน่ปล่อยกันแกงแน่กับสร้างเด้อพี่น้อง
น้ำไม่ชอบพี่น้อง
อู้
ยาง เออ
เมื่อยดิ หากินนี่เนาะ แพงนี่แต่เอาเงินซื้อเอาบ่ อืม อืมหอยก้อนงมงมงางงงางล่ะพี่น้อง โอ้ย มาอยู่ทงกับมวนอยู่ได้ล่ะลมพัดเบินเบินเลยพี่น้องเอ้ย ลายเบิ่งเด้อขาวเธอดันเห็นบ่ พูนมันน้องพุ่น มันก็คำแม่นฝนฝ่าทรงก็สิได้กินอยู่ว่าเนาะ ยายก้อน มีอยู่บ่ ฮะ แล้วคนเล่มเลยนะยายกรเล่มดีค่ะ
ข้าวเด้ส่วนนั้นในการดีหาไปแล้ว
อืม
ลบมาหากันยังเห็นได
เออ
เออ
มันออกขาวๆเนาะ
ว่าน้องแต่ว่ามันตั้มเอา
เอาไว้ให้มันปง
มันตั้มเอาหยอดหักแล้ว
<laughs> มันถ่ายหวยถ่ายน้องให้พี่น้องเบิ่ง อืมเห็นบ่พี่น้องบรรยากาศดีดี แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อหักสุขูทุกคนสมองสบอนเด้อจ้าเด้อ อย่าป๋าอย่าถิ่มกันเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย